ສະບາຍດີທຸກຄົນ ຕອນນີ້ກໍຢູ່ທີ່ສວນໝາກເຜັດທີ່ປະເທດອິດສະຣາເອວ. ນີ້ໝາກເຜັດ ວ້າວ ໝາກເຜັດຫວານເນາະທຸກຄົນ. ວ້າວ ວ້າວ ໄປຍ່າງໄປຕໍ່ທຸກຄົນ ເວລາມີຈຳກັດ ถ่ายคลิปแบบด่วนๆ ไปๆ ตอนนี้ทุกคนกำลังจะไปเก็บผักเนาะ อ่ะ ດຽວປິດໝາກເຜັດສີແດງໆໃຫ້ທຸกคนเบิ่ง ນີ້ ວ້າວ ແດງຫຼາຍເນາະທຸກຄົນ ມັນຖືກແສງແດດແລ້ວເບິ່ງຄືບໍ່ແດງ. ໂອເຄ ໄປເບິ່ງອ້າຍເອື້ອຍແຮງງານໄທ ເພິ່ນກำลังจะไปเก็บผักໄປກິນຫຼັງແລ້ວວຽກເນາະທຸກຄົນ. ເວລາຖ່າຍຄລິບກໍຄືກັນ ຖ່າຍໄດ້ແຕ່ຕອນເຮັດວຽກແລ້ວ ຕອນເຮັດວຽກບໍ່ຄ່ອຍມີໂອກາດໄດ້ຖ່າຍ ເພາະວ່າເກງໃຈຫົວໜ້າເນາະ ເກງໃຈນາຍເຈົ້າຂອງສວນເພິ່ນ. นี่ก็คือบรรยากาศตอนเฮาเก็บผักไปกินเนาะทุกคนเนาะ จะมีผักตามแคมป์นี่ สามารถเก็บเอาได้เนาะ นี่จะเป็นผักกาด ผักกาดซอมเนาะทุกคน ເອື້ອຍ เอื้อย เอื้อย โชว์ โชว์ โชว์หน่อย เย้
ถ้าเดี๋ยวนี้มัน
อันนี้หอมป้อมครับทุกคน พี่บี พี่บี โชว์หน่อย โชว์หน่อย โชว์หอมป้อม ว้า โชว์หอมป้อม พี่บีมันยก 2 นิ้ว กางเล็บนะครับ โอ้ ผักงามเนาะพี่เนาะ
มันเขาตัดหลายรอบแล้ว มันตอสอง มันอย่างนี้ไม่ได้เลย
โอ้
ตอสอง
โอ้ย มีของแถมด้วยพึ่ง
แล้วเธอไปจับมา
<laughs> ໂອ້ ຄັກເວີຍ ສອງຄົນນີ້ ເອົາລົງ ຂໍເອົາລົງຢູທູບເລີຍນະ. <laughs> ຕອນນີ້ພີ່ຕາເນາະ ເພິ່ນກຳລັງເກັບຜັກເອົາມາກິນນຳກັນ ໄປ. ນີ້ເນາະທຸກຄົນ ຈະມີຫອມປ້ອມ ນີ້ຫອມປ້ອມຢູ່ທີ່ອິດສະຣາເອວກໍມີໄດ້ທຸກຄົນ ນີ້ ນີ້ โอ้ ผัก
สวยมากเลย ไปแบ่งกันเอา
ทำอะไรครับพี่ โอ้ โชว์หน่อยพี่ โชว์หน่อย โอ้ เยอะมาก
เขาไม่ใช่ถ่ายรูปนะ เขาถ่ายวิดีโอนะ
นี่เนาะผักนะทุกคน
แอกไปเลยเหรอ ฉันไม่นะ ฉันไม่
โอเคเนาะทุกคน เดี๋ยวจะเอาผักแล้วก็กลับก่อน โอ้ ได้แล้วพี่ ได้แล้ว ได้แล้ว ได้หลายแล้ว นี่เนาะทุกคน เฮาก็จะได้ผักไปกินอยู่ที่เฮือนนำเนาะทุกคน แล้วนี่ก็คือเงินค่าแฮงในมื้อนี้นะทุกคน ได้ 150 เซเกล ถ้าแตกเป็นเงินบาทก็ประมาณ 1,500 บาท ก็ถ้าพูดเป็นเงินลาวก็ประมาณ 700,000 ปลายๆ เนาะทุกคนเนาะ นี่ก็คุ้มค่าเนาะ ในวันนี้เฮ็ดเวียก 6 โมงเช้าหาตอนสวยประมาณ 12 โมงครึ่ง ເຮົາກໍໄດ້ກັບແລ້ວ. ໂອເຄເນາະທຸກຄົນ ຕອນນີ້ພວກເຮົາກໍແລ້ວວຽກແລ້ວກໍໄດ້ຜັກໄປກິນ. ໂອເຄ ກໍກຽມກັບທີ່ພັກໄດ້ ແລ້ວພົບກັນໃໝ່ໃນຄລິບໜ້າທຸກຄົນ. ຄລິບນີ້ບາຍບາຍ.